ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 21 ของเดือนมีนาคม ซึ่งตรงกับแรม 8 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสงสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราจะดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อ ของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราจะออกไปนั้นถ้าหากว่าเราออกไปในยาม ที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคหรือว่าจะไปหางานทำก็จะมีโชคมีลาภกับตัวของเราในวันนั้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยาม อัปปะมงคลในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็ย่อมจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราเพราะฉะนั้น การที่เราจะออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่อง เราก็ควรจะดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และในเรื่องของ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้จะใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีชมพูติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภในตัวของท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่าน จะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระวังไว้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมหรือจะเป็นงานส่วนตัว อาจจะมีการผิดพลาดได้ให้ท่านทบทวน ให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะลงมือทำไปในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้คุณอาจจะต้อง จ่ายเงินมากกว่าทุกวันเพราะอาจจะมีคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่ใกล้ชิดกับเราจะทำให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองเขาอาจจะนำเรื่องนำราวอะไรเข้ามาท่าน ท่านจะต้องเสียเงินเสียทองในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักนั้น อาจจะมีความรักเก่าๆที่ผ่านมานั้นบรรลุผุขึ้นมาอีกในช่วงของวันนี้สำหรับท่านที่เลิกลากันไปแล้วอาจจะคิดถึงในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของความรักเก่าๆเพราะฉะนั้นในท่านระวังอย่าใจอ่อนถ้าท่านใจอ่อนแล้วอาจจะทำให้ท่านนั้น ต้องเสียความรู้สึกอีกก็เป็นไปได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านท่านจะใส่เสื้อใส่ผ้าไปเหนือไปใต้วันนี้ให้มีสีน้ำตาลติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับที่สูงหรือว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ท่านระวังอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้ อย่าประมาทเป็นอันขาด ถ้าหากว่า ถ้าเราประมาทอาจจะเกิดขึ้นได้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุในวันนี้ในเรื่องของการเงินในวันนี้ ท่าน จะมีรายรับเข้ามาหาท่านในช่วงของตอนเช้าๆหรือตอนบ่ายๆ แต่พอถึงตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นท่านอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงนี้ยังเข้าใจกันดี จะมีการขัดบ้างก็เล็กๆน้อยๆแต่ความรักก็ยังเหมือนเดิม นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกราชในตัวของท่านในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภก็ได้ ในช่วงของวันนี้ถ้าว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ในเรื่องของการงาน งานของท่านจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีงานใหม่ๆเข้ามา ในช่วงของวันนี้บางท่านก็จะมีการโยกย้ายก็มีบางคนนั้นอยากจะย้ายเปลี่ยนงานเก่าไปหางานใหม่งานที่ท่านชอบแต่ท่านก็จะได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ต้องหักห้ามใจไว้บ้าง บางอย่างก็อย่าไปตามใจตัวเองท่านอาจจะอยากได้โน่น อยากได้นี่จะทำให้ท่านนั้นมีรายจ่ายเพิ่มเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ช่วงนี้จะมีการหวาดระแวงจะมีการหึงหวงให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ ท่านทำอะไรให้ท่านตั้งอกตั้งใจงานของท่านก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้การงานบางครั้งจะทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อย เกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง วันนี้ท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนบ่ายๆท่านจะมีรายรับแต่พอถึงบ่ายไปแล้วท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในวันนี้ก็ดีเอาอกเอาใจดีพูดจาไรก็ให้ความเคารพและมีความเชื่อถือและพูดจาอะไรก็ให้การปรึกษาได้ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านท่านใส่เสื้อใส่ผ้ามีสีเหลืองติดไปบ้าง จะมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงาน เข้ามาหาท่านบ่อยครั้งมีทั้งงานหนักและก็งานเบาแต่ถ้าหากท่านทำงานส่วนตัว อันนี้ก็ถือว่างานของท่านจะมีเข้ามาเรื่อยๆท่านก็จะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินจะได้เงินได้ทองจะมีรายรับเข้ามาท่านไม่ขาดสายจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ท่านจะเจอคนที่แสนงอน จะต้องเอาอกเอาใจอยู่เรื่อยๆจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดปวดหัวเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของความรัก ครั้งแรกในครั้งนี้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีถ้าหากท่านใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีชมพูติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และในเรื่องของการงานการเงินในวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านทำงานอะไรในวันนี้ท่านระวังไว้บ้างถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนระวังจะมีการขัดใจหรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินถือว่าวันนี้เป็นวันดีจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเรามาดูในด้านของความรักก็ถือว่า ความรักของท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันพูดจาอะไรวันนี้ก็จะให้ความสัมพันธ์และจะให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ได้ดีเป็นที่ปรึกษาได้มั่นคงนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิด อยู่ในวันเสาร์กันบ้างในด้านของการงานดีท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลของท่าน ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้แต่ถ้าหากท่านจะลอง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ การงานของท่านจะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายถ้าหากว่าท่านลงทุนในวันนี้ท่านจะขายดิบขายดีมีกำไร อีกด้วยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าเหมาะ ในช่วงของวันนี้ท่านจะมีคนที่เคยขอหยิบขอยืมเงินท่านไป เขาก็จะเอามาคืนเอามาใช้ในวันนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะมีการแง่งอนจับผิดกันอยู่ให้ท่านระวังไว้บางทีบางครั้งนั้นพูดดีก็เป็นร้ายให้ท่านระวังไว้ดีในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งอะไรก็ขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมากอง นึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาไม่ว่าท่านจะอยู่เหนืออยู่ใต้นึกอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านต้องการและปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี